ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวสวนชาวไร่ ทุกๆท่านนะครับ ครับวันนี้ สวนลุงแอรี่ก็จะพาท่าน มาดูนะครับ ดูมาศึกษาเป็นวิทยาทานครับ การใส่ปุ๋ย สับปะรดรอบสองครับ เอ่อปุ๋ยของเราก็จะใช้ นะครับสูตรสิบห้า นี่ครับสองตัวนี้ครับ สูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้ากับยี่สิบเอ็ด ศูนย์ ศูนย์นะครับ ซึ่งจะผสม ผสมกันในหนึ่งต่อหนึ่งนะครับเป็นสับปะรด รอบสองนะครับ ถ้าสับปะรดรอบแรกเราก็จะใช้ เอ่อยี่สิบเอ็ด ศูนย์ ศูนย์นี่สองครับแล้วก็สิบห้า สิบห้า สิบห้านี้หนึ่งครับ อ่าอันนี้จะอันนี้มันเป็นสับปะรดรอบสองแล้วครับเนาะ มาดูกัน นี่ครับพอผสมไปแล้วมันก็จะได้แบบนี้ครับเนี่ย ไปเราก็จะพาท่านไปดูเลยครับเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับสั้นๆง่ายๆครับได้ใจความ อันนั้นเป็นสับปะรดใหม่ครับฝั่งนู้น ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยสักรอบ ครับ สับปะรดใหม่นี่ก็มีอยู่จำนวนประมาณ ห้าพัน ต้นนะครับ ห้าพัน ต้นนี่ก็ ก็ถือว่าเกือบ เกือบหนึ่งไร่ครับเพราะว่าหนึ่งไร่มันจะใช้ประมาณ เจ็ดพัน ต้น อ่ะนี่ครับสับปะรด รอบสองครับ เดินมาแค่นี้ก็หอบเหนื่อยแก่แล้ว นี่สับปะรดรอบสองนะครับ การใส่ครับการใส่เราก็ ช้อนนะครับถ้ามือใหม่เขาก็ใช้ช้อนตวงนะครับ อยู่ที่ประมาณ ครึ่งช้อนนะครับ หรือ ถ้ามันไม่งามเนี่ยเราก็ช้อนหนึ่งเต็มๆครับแต่นี่เราตวงได้ครับนี่ครับ มือเก่าแล้วครับโยนลงไปเลย นี่นะครับ ต้นละครึ่งช้อน ไม่มีคนถ่ายครับถ่ายเองเลย ลุยอ่า เนี่ยครับ นะครับ ถ้า มือใหม่ก็ต้องพยายามหน่อยนะครับไม่ให้มันเข้ากาบ กาบบนเข้ากาบล่างกาบสองกาบ ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าเข้ากาบบนแล้วนี่ก็ ยากครับ มันก็จะตายได้ เนี่ยครับดูครับ อ่ะ เห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยครับ อ่ะ เนี่ยโยนลงไปเลยครับ อ่ะถ้าเป็นมือใหม่ก็ต้องค่อยๆประคองครับ เรื่อยๆ อ่ะอันนี้เราชำนาญการแล้ว แล้วก็โยนเข้าไปได้ หาช่องว่างครับช่องว่างระหว่าง ระหว่างกาบโคนเนี่ยครับหาที่ช่องว่างๆแล้วก็โยนไป เนี่ยครับ อ่ะ ไปเรื่อยๆนะครับ เราใส่รอบสองแล้วก็ จะมีอีกรอบหนึ่งครับ ก่อนที่เราจะเร่งสักประมาณ หนึ่งเดือนครับ เราก็จะใส่ เดือนหรือเดือนครึ่งนะครับเราก็จะใส่ สูตรเสมอนะครับสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้าอย่างเดียวหรือ สูตรสิบหก สิบหก สิบหกอย่างเดียวนะครับ ใส่ไม่ต้องผสมครับ อ่ะ เก็บหญ้าไปด้วยใส่ไปด้วย เรื่อยๆไม่รู้จะสับปะรดจะได้กินหรือฝนจะเอาไปกินนะครับ มืดตึ๊บเลย อ่าเนี่ยครับ สับปะรดก็เริ่มจะสาวแล้วนะครับนี่ มีหลายอย่างเหมือนกันเนาะ ส่วนลุงแอรี่นี่ก็ ทำจนไม่ทันครับ ตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อต <laughs> อันนะครับวันนี้ก็ สาธิตให้รับชมเพียงเท่านี้นะครับ เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆจากสวนนะครับ เราจะได้ทราบกันถึงวิธี นะครับวิธีที่ใส่ปุ๋ย บางคนก็ไม่รู้บางคนรู้แล้วก็ ชมกัน นะครับเป็นวิทยาทานไปแลกเปลี่ยนความรู้ วันนี้ก็ขอสวัสดีครับ